กราบสบายดีกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพบกันอีกแล้วกับท่ามกลางบรรยากาศที่ว่า ร่มรื่นพี่น้องมื้อนี้ เป็นจั่งใดพี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคนอยู่บ่เนาะพี่น้อง ในช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศหนาวๆกันแหละเด้อพี่น้อง ถือว่าช่วงนี้ อากาศอยู่ทางบ้านของบ่าวแมนไชก็ถือว่าอากาศดีหลายพี่น้อง บ่หนาวบ่ร้อนจนเกินไปประมาณ กลางคืนก็ประมาณสิบห้าองศากลางเว็นก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะพี่น้องก็ถือว่า พอดีอยู่พอดี บ่ร้อนบ่หนาวเกินไปพี่น้องพอดี สำหรับคลิปก่อนบ่าวแมนไชก็ reaction ให้พี่น้องได้เบิ่งรถไฟ รถไฟระบบโมโนเรลเนาะพี่น้องถือว่าเป็นรถไฟสายสีเหลืองพี่น้อง และคลิปนี้บ่าวแมนไชสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถไฟความ ไวสูง ไทยจีนเนาะพี่น้องถือว่าลาวเราก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเส้นทางรถไฟ ลาวจีนเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวแมนไชสิมา เบิ่ง และมื้อนี้บ่าวแมนไชสิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถไฟความไวสูง ไทยจีนเนาะพี่น้อง ถือว่าสิเป็นการก่อสร้างรถไฟความไวสูง จีนไทยจาก จากกรุงเทพหาหนองคายเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งคลิปนี้นำกันพี่น้อง บ่าวแมนไชจะ reaction คือเก่า
นี่คือก้าวใหม่ของรถไฟไทยที่จะยกระดับการคมนาคมขนส่งให้ก้าวไกล เชื่อมไทยไปสู่โลกด้วยโครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานครถึงหนองคาย โดยเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐบาลมอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างโครงการระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาประกอบด้วยงานโยธา สิบสี่ สัญญา โดยงานโยธาสัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง งานโยธาช่วงกลางดงปางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ได้ก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง งานโยธาช่วงสีคิ้วกุดจิก อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ลงนามสัญญาก่อสร้างงานโยธา ห้า สัญญา ประกอบด้วย สัญญาที่ สามขีดสอง งานโยธา งานอุโมงค์ มวกเหล็ก และลำตะคอง สัญญาที่ สามขีดสาม งานโยธา ช่วงบันไดม้า ลำตะคอง สัญญาที่ สามขีดสี่ งานโยธาช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และช่วงกุดจิก โคกรวด สัญญาที่ สามขีดห้า งานโยธาช่วงโคกรวด นครราชสีมาสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด งานโยธาช่วงสระบุรีแก่งคอย
ถือว่าเพิ่นกำลังแบ่งระบบกัน การสร้างพี่น้อง
และวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงนามสัญญาก่อสร้างงานโยธา สาม สัญญา ประกอบด้วย สัญญาที่ สี่ขีดสาม งานโยธาช่วงนวนคร บ้านโพ สัญญาที่ สี่ สี่ งานโยธาศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย และสัญญาที่ สี่ หก งานโยธาช่วงพระแก้ว สระบุรี ซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมการก่อสร้าง และเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงนามสัญญาก่อสร้างงานโยธาเพิ่มเติมอีกหนึ่งสัญญา คือ สัญญาที่ สี่ สอง งานโยธาช่วงดอนเมือง นวนคร ในส่วนของงานระบบรางและระบบควบคุมรถไฟความเร็วสูง ได้มีการลงนามในสัญญาจ้างงานระบบราง ระบบไฟฟ้า และเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟ และจัดฝึกอบรมบุคลากร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผู้รับจ้างอยู่ระหว่างดำเนินงานตามสัญญา รถไฟความเร็วสูงระยะที่ หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา มีรูปแบบโครงสร้างทางวิ่ง สาม แบบ ได้แก่ โครงสร้างทางยกระดับระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกแปด กิโลเมตร โครงสร้างทางระดับพื้น ระยะทาง ห้าสิบสี่จุดศูนย์เก้า กิโลเมตร และโครงสร้างงานอุโมงค์ ระยะทาง แปด กิโลเมตร รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ดกิโลเมตร
สองร้อยห้าสิบ
รถไฟความเร็วสูง เดินรถด้วยความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากกรุงเทพมหานคร ถึงจังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที มีจำนวน หก สถานี
อ๋อ
เริ่มต้นที่สถานีกลางบางซื่อศูนย์กลางระบบรางแห่งใหม่ของประเทศไทย
สถานีใหญ่ขนาดพี่น้อง
เป็นศูนย์กลางรถไฟแห่งอนาคต เป็นจุดเชื่อมโยงการคมนาคมระบบราง ทั่วทุกภูมิภาค รองรับการเดินทางโดยรถไฟทุกประเภท สถานีดอนเมือง เป็นหนึ่งในสถานีสำคัญ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อมต่อสนามบิน เชื่อมโยงการเดินทางไปยังพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี สถานีพระนครศรีอยุธยา ออกแบบให้มีความสวยงาม ทันสมัย มีการเข้าถึงที่สะดวก สถานีสระบุรี ออกแบบให้ผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น มีการสร้างพื้นที่บริเวณโดยรอบ เพื่อรองรับและส่งเสริมการพัฒนาการค้าขายของชุมชน สถานีปากช่องได้ออกแบบอาคารสถานี ด้วยการผสมผสานศิลปะตามเอกลักษณ์ท้องถิ่นของภาคอีสาน สถานีนครราชสีมา เป็นสถานีปลายทางของโครงการระยะที่หนึ่ง
สุดยอดพี่น้องสถานีมีแต่
สถานีนี้เป็นประตูสู่ภาคอีสาน
ตัวงามกันเลยที่ว่าเพิ่น
และจะเป็นสถานีที่เชื่อมต่อไปยังจังหวัดหนองคาย
เอาโมเดลมาให้เบิ่งพี่น้อง
ในโครงการระยะที่สอง ทุกสถานีได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายในการใช้บริการของผู้โดยสารทุกคน Universal Design เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะเชื่อมต่อการเดินทางไปสู่ภาคอีสาน ประเทศลาว และประเทศจีน ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ส่งเสริมความเจริญสู่ภูมิภาค พร้อมทั้งวางรากฐานการเชื่อมต่อกับอาเซียนในอนาคต ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึง คาดว่าโครงการจะแล้วเสร็จ เปิดให้บริการได้ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบเก้า รถไฟความเร็วสูง ยกระดับคุณภาพชีวิต และลดระยะเวลาในการเดินทาง ลดปริมาณการจราจร มีความสะดวกสบาย ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุ เพิ่มศักยภาพการขนส่งระบบราง ส่งเสริมการท่องเที่ยว และเชื่อมโยงชุมชนทั่วทุกภูมิภาค ยกระดับ
ถือว่านี่ก็สิเป็นการวางแผนของเพิ่นอย่างละเอียดพี่น้องในการที่จะสร้างรถไฟความไวสูงจีนไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเพิ่นวางแผนแต่ละขั้นตอนเนาะก็ถือว่าค่อนข้างว่าละเอียดพี่น้องถือว่าเพิ่นมีโครงการที่ว่าเข้ามาการเสนอโครงการนี้ค่อนข้างว่าพร้อมๆกับลาวแต่ว่าไทยก็ค่อนข้างว่าเฮ็ดช้าช้าญ้อนเพราะว่าเพิ่นก็สิได้มีการประเมินหรือว่าการคิดไล่ผลกระทบแล้วก็การหาแหล่งทุนเนาะถือว่าเราไปเบิ่งมาก็ถือว่าไทยเพิ่นอยากสร้างเองเนาะถือว่าเพิ่นบ่อยากกู้กู้หนี้หั้นนะพี่น้องคือลาวเราก็ถือว่าใช้ถือว่าเป็นทุนจากต่างประเทศหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าไทยก็ถือว่าเพิ่นจะใช้ทุนของเพิ่นเองนะพี่น้องก็เลยมีการก่อสร้างถือว่าสิช้าไปกว่าลาวหลายเติบเนาะเพราะว่าเพิ่นมีแผนที่จะสร้างให้เสร็จเปิดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะพี่น้องก็ถือว่าอีกประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าพี่น้องก็ถือว่ากว่าเพิ่นสิได้ใช้สำหรับรถไฟตัวนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าในโมเดลที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้นมาให้เบิ่งนี่ถือว่าแต่ละสถานีนี่ว่าถือว่าโคตรงามสุดยอดหลายพี่น้องที่ว่าเราเห็นนำกันที่ว่าโมเดลสถานีแต่ละบ่อนเนาะพี่น้องถือว่าเป็นก็ถือว่าเป็นแผนงานพี่น้องที่ว่าบ่าวแมนไชพาทุกคนมาชมในคลิปนี้นะพี่น้องที่ว่าในคลิปนี้ถ้าว่าสายรถไฟสายนี้เนาะสร้างแล้วนี่ก็สิสร้างความสะดวกสบายให้ทางคนลาวและก็ทางพี่น้องชาวไทยพี่น้องที่จะได้ไปมาหาสู่หากันอย่างสบายถือว่าสิสามารถย่นเวลาได้หลายเติบพี่น้องสิสามารถเฮ็ดให้การเดินทางนี่ไวขึ้นถือว่าบางเทื่อคนลาวข้ามไปหนองคายเนาะพี่น้องอยากไปนอนอยู่กรุงเทพบ่หรือว่าอยากไปกรุงเทพก็ถือว่าสำบายแล้วก็ราคาก็ถือว่าประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งรายจ่ายได้หลายขึ้นพี่น้องก็ถือว่า หลายขึ้นพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีหลายพี่น้องที่ว่าฝั่งไทยเฮาก็ตัดสินใจที่ว่าจะสร้างแล้วเนาะ ถือว่า ถือว่าทางฝั่งไทยเฮาก็กำลังเตรียมก่อสร้างแล้วพี่น้อง และนี่ก็สิเป็นส่วนหนึ่งพี่น้องที่ว่าบ่าวแมนไชนำข่าวข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟไทยจีนเนาะพี่น้อง เพื่อบางเทื่อจะมีการได้เชื่อมต่อกับทางลาวเฮาพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมพี่น้องคือเก่า ยื่นมือของท่านผู้ชมมากดไลค์กดแชร์ให้ช่องพวกเฮาแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุผู้สุคน